โอ๊ยอืมเฮ้ยนี่แกเป็นใครวะผมที่ต้องถามคุณว่าคุณเป็นใครแล้วคุณเข้ามาอยู่ไรบ้านผมเนี่ยดูท่าต้าจะบ้านะคุณก่อนเข้ามาแหกตาดูบ้านที่ก่อนนะฮะไปเลยไปไปไปเลยไปไปนี่แหกตาดูไม่ใช่นี่หว่าก็ไม่ใช่ไง แกรีบไปให้พ้น,พนเลยนะก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาลาาคอแกขาบุกรุกบ้านคนอื่นไปเออพี่ตั้มกลับมาจากหานแล้วเหรอพี่ใช่ครับเพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี่เองเราไม่ได้เจอสนานสงสัยต้องหาเวลากลงเล่ากันักหน่อยแล้วพี่ <c oughs> ได้เลยก็เดี๋ยวว่วางๆนัดเลยได้พี่อย่างนั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนนะผมมีธุระโอเคจ้ะ ที่รักคะที่รักกลับมาแล้วหรอคะว้ยคิดถึงที่รักจังเลยค่ะยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะเออเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่านะคะที่รักกลับมาแล้วร้อนเหนื่อยอ่ะไปไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเีที่เมื่อกี้นี่มันมีอะไรเหรอคะเฮ้ยเมื่อกี้เือเนี่ยเมื่อกี้อะไอที่รักคะ ไแต่กุัตะกากอะค่ะฟังไม่รู้เรื่องตรงนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะที่รักเข้าบ้านกันดี่ก่านนะคะไปค่ะไปแล้วค่ะไปค่ะไปไปค่ะไปค่ะไปไปค่ะไปค่ะไปค่ะี้แล้วไอ้หมอนี่ใครอ่ะอ๋อน้องชายกี้เองค่ะชื่อเบยค่ะ ผมพบว่าคุณมาเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่าคุณมีน้องชายด้วยถอตัม้มวันที่ยายเข้ามาบ้านใหม่ๆเนี่ยน้องชายก็ยังช่วยขนของอยู่เลยนะคะหรอผมเคยเจอเขาด้วยเหรอค่ะอ๋อพี่พี่ตั้มเคยเลี้ยงเหล่าผมด้วยนะพี่จำไม่ได้หรอใช่ค่ะแต่เมื่อกี้คุณเหมือนไม่รู้จักผมเลยอะ่ะแล้วแถยมยังบอกว่าบ้านนี้ไม่ใช่บ้านผมอีกอบวัวพ่อพี่ผมแค่เดินเข้าไปพี่ก็เอาดาดดาดา,ดา,ดาผมอะ่ะไม่ใช่แล้วพี่ ค,คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณฝึกหนักจนสมองกระทบกระเทือนหรือเปล่าคะแล้วนี่ลูกใครเนี่ยอ๋อลูกของเบเขาอะค่ะพอดีแฟนเขาทิ้งไปแล้วก็ทิ้งลูกให้เบ์เลี้ยงกี้สงสารก็เลยให้เบ์มาอยู่ด้วยอะคะ่ะอ๋อคือพอดีผมบังเอิญได้งานทำแถวๆนี้ครับตอนกลางวันเนี่ยก็เลยฝากลูกให้พี่กี้เนี่ยอคอยดูให้ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่กับพี่กี้ก่อนนะครับ น้องชายแน่นะทำไมหน้าคุณดูไม่่อยห่างกันเท่าไหร่เลยอ๋อคือจริงๆแล้วเราห่างกันแค่ปีเดียวเองครับแต่ว่าพิกกี้เนี่ยเขาดูแลตัวเองแบบผู้หญิงไงครับทาครีมทาอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนผมเนี่ยผู้ชายลุยๆหน่อยครับไม่ทงไม่ทาอะไรมาเลยครับหน้ามันก็เลยนํำก่อนไว้อันควรไปนิดนึงครับตามคะแล้วคุณจะซักไซส์ทำไมล่ะคะหรือว่าคุณจะไล,เล่เบลจากบ้าน คุณไม่สงสารเด็กตาดำๆหรอกคะสงสารเด็กตาดำๆแหงนะคะนะคะก็ได้เย่ตั้มเนี่ยใจดีที่สุดเลยงั้นตั้มรีบขึ้นไปอาบน้ำเถอะนะคะจะได้ลงมากินข้าวกันเดี๋ยวกี้เนี่ยขึ้นไปถูหลังให้ตั้มด้วยดีไหมคะไปค่ะ โอ้ยโง่เอ้ยกี้ผมฝันกี <S <S <k <K ้หายไปไหนเนี่ยยินรบราสาทหลอนได้วะกี้คุณอยู่ไหนกี้กี้ ีตั้มคะคุณตื่นมาทำไมคะมีอะไรหรือเปล่าคะนี่คุณเข้าไปทำอะไรในห้องนั้นนะตั้มคะคุณจะเข้าไปทางเบรย์ทำไมหรอคะตั้มคะเอ่อมีอะไรหรือเปล่าครับพี่ตั้มไม่มีอะไรหรอกแกนอนไปเถอะเดี๋ยวลูกแก ฉันเอาไปเลี้ยงเองถ้าขืนให้แกเลี้ยงเนี่ยรับรองแหกปากโวยวายฉันไม่ได้นอนแน่ไปกันเถอะค่ะที่รับไปค่ะเกือบแล้ว เห็นตั้มไหมไม่เห็นอนะตื่นมาก็ไม่เห็นใครเลย,ยมันไปไหนของมันวะเบก่อนที่ตั้มจะกลับมาเนี่ยคุณช่วยฉันคิดหน่อยว่าเราจะเอาไงต่อดีอะไม่รู้เว้ยไหนคุณบอกว่ามันจะไม่ถึงเวลาที่มันจะกลับมาไงแล้วถ้ามันอยู่ๆมันโผล่มาเนี่ยก็เขาบอกว่าเขาไม่สบายนายก็เลยให้กลับมาโห้โหสวยเลยฉันว่านะคุณต้องออกไปจากที่นี่ฮะอะไรนะเอาลูกไปด้วย โอ้ยไม่เอาหรอกอยู่ที่นี่ก็สบายจะตายอยู่แล้วนุ่นไล่ตามหนอกไปนุ่นจะไล่ได้ไงอ่ะนี่บ้านมันโอ๊ยๆถืถถอตมคะคุณไปไหนมาคะฉันตื่นมาไม่เจอคุณตกใจแทบแย่เลยคะ่ะผมแค่ออกไปวิ่งเองคุณอ๋อค่ะฉันมีเรื่องจะบอกคุณด้วยนะคะคือเบย์เขาจะออกไปจากที่นี่แล้วนะคะ เขาเกรงใจคุณนะคะจะไปไหนล่ะก็อยู่ด้วยกันก่อนนี่น้องชายกี้เนี่ยก็เหมือนน้องชายผมใช่ไหมอ๋อใช่ครับผมหิวแล้วกี้เดี๋ยวคุณช่วยเตรียมข้าวต้มให้ผมกินหน่อยกันนะเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน ใจดีง่ายๆแบบนี้วะโอ้โก็มันโง่ไงโง่โงแบบนี้ดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องลำบากพอมันออกไปทำงานนี่นะเราก็จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองไม่ดีเหรออ้ยก่อนจะคลิปเรื่องนี้คลิปเรื่องที่จะปอกเล่ามันก่อนดีไหมตอนที่มันไม่อยู่อะฉันพยายามหาว่ามันเก็บเงินที่ไหนแต่หายยังไงเนี่ยก็หาไม่เจอเดี๋ยวเนี่ยฉันจะไปล้วงความลับมันว่ามันเนี่ยซ้อนอยูน เราจะได้ขโมยกันไงคอยดูนะฉันจะปอกลอกมันให้หมดตัวเลยเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองคุณนอกใจผมจริงด้วยคี่ไม่ใช่นะคะตั้มฉันไม่เคยหยุดโกหกทีเมื่อกี้ตอนผมไปวิ่งมาเนี่ยผมเจอกับเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ผมฟังหมดแล้วเฮ้ยนัทมออกกำลังกายเหมือนกันเหรอใช่พี่ ว่าแต่พี่ฟิตท,ทุกวันเลยนะช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนานเพิ่งกลับไปนะเออพี่ผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังเรื่องอะไรวะเฮ้ยมองอะไรวะฮะเปล่าพี่ไม่ได้มองครับรีบไปได้แล้วไปครับครับ ใส่หัวไปได้ทั้งคู่เลยก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนตั้มคะไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณกาลังเข้าใจผิดกี่กับเบบีพี่น้อยจริงๆค่ะคุณนี่มันตอแหลไม่เลิกจริงนะกี้ใส่หัวไปไแล้วล่ะทั้งคู่อะตั้มคุณทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะถ้าคุณจะเลิกกับฉันเนี่ยคุณต้องแบ่งสมบัติให้ฉันด้วยคุณมีสมบัติอะไรกี่ตอนคุณไาอยู่กับผมเนี่ยคุณก็มาได้ตัวตอนจะไปี่ะคุณก็ไปเด็ตัวดิฮึ ในบ้านด้วยเลยโอ้แล้วคุณจะเสพสุกอยู่คนเดียวเลยหรือไงฮะฉันก็ส่งเงินให้คุณอยู่ไม่ใช่หรอแต่ดูนี่นทุกอย่างจบแล้วเฮย้ยตั้มคะคุณให้อภัยฉันและใช่ไหมคะนี่งสมบัติคุณทีนี้ก็ไปได้แล้วใส่หัวไปได้แลยทั้งคู่เลยแล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ ตั้มตั้มฮะตั้มตั้มสมน้ำหน้าเฮ้ยจะทำไรจะต่อยเหรอเอาดิถ้าแกต่อยฉันนะฉันจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากแกและยุ่งให้พี่ตั้มอะเรียบเก็บเงินจากแกด้วยอยู่ดีไม่ว่าดี เล่นชูสวมเข่าให้พี่ตั้มสนหน้าอุ๊ยขอโทษวันไหนวันปากไว้ก่อนเี่เอาไงกันต่อเนี่ยเ้ยไ,ไม่รู้ไย